รอสเซน ฮิสตอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของบัลแกเรียยอมรับว่าประเทศของเขาอาจต้องยอมเจรจากับรัสเซียเพื่อขอให้แก๊สพรอมจะส่งก๊าซธรรมชาติให้อีกครั้งหลังเผชิญวิกฤตขาดแคลนพลังงานจนยากจะรับไหว ฮิสตอฟไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะคุยเรื่องก๊าซกับรัสเซียเมื่อใดแต่จากคำพูดของเขาก็บ่งบอกเป็นนัยว่าการเจรจาคงจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าเราคงต้องหันกลับไปหาพวกเขาแล้วในตอนนี้และการเจรจาก็คงจะยากลำบากมาก ขณะที่เพจ World Update ได้อ้างอิงข้อมูลของ Politico Reuters Business Insider Manager Online และ Thailand Vision ระบุว่าบัลแกเรียชนะแล้วขอคืนดีรัสเซียขอก๊าซใช้ในช่วงฤดูหนาวเหตุไม่สนิทยูเครนจากกรณีบัลแกเรียอดีตสหภาพโซเวียตหลงเชื่อสหรัฐและคำสั่งสหภาพยุโรปให้คว่ำบาตรรัสเซียหนุนอาวุธเก่ายุคโซเวียตให้ยูเครนแล้วสหรัฐจะมายืนเคียงข้างเสมอรับประกันความมั่นคงไม่ต้องกลัวรัสเซียนั้นบัลแกเรียหลงเชื่อจึงเบี้ยวชำระค่าก๊าซบริษัทแก๊สพรอมรัสเซียเป็นเงินรูเบิลจึงถูกรัสเซียตัดก๊าซมาตั้งแต่ปลายเมษายนเป็นต้นมาต้องระหกระเหินไปขอซื้อก๊าซที่ลุกออยรัสเซียถือหุ้นใหญ่จากอาเซอร์ไบจันประมาณ2 ใน 3ของความต้องการใช้ส่วนที่เหลือสั่งซื้อจากยี่ปั๊วตลาดเปิดที่โดนโขกสับราคาสัญญาระยะสั้นไป 2,800 ดอลลาร์ต่อพันคิวบิกเมตร แม้จะลองแก้ปัญหาลงทุนเชื่อมต่อระบบก๊าซกับกรีซอีกทางแต่ก็ไม่รอด เพราะก๊าซที่ผ่านทางนั้นยังขาดแคลนไม่เสถียรเหมือนรัสเซียและราคาแพงเกินไปกว่า 14 เท่าที่ซื้อจากรัสเซียโดยตรงตามสัญญาเดิมจนนายกรัฐมนตรีคิริล เพตคอฟ โปรสหรัฐกระเด็นหลุดจากเก้าอี้ไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรีแล้วยูเทิร์นกลับขอซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียทางท่าเรือทะเลดำตุนขนาดใหญ่อีกครั้งเหมือนที่โรมาเนียเนเธอร์แลนด์ก็ทำเหมือนกันส่วนสหรัฐที่เคยรับประกันว่าจะยืนเคียงข้างแม้บัลแกเรียจะทุ่มซื้ออาวุธสหรัฐเพิ่มก็จริงแต่ยืนดูเฉยๆเท่านั้นประเมินแล้วคงไม่รอดฤดูหนาวนี้แน่อีกทั้งใกล้เลือกตั้งใหม่แต่ดูท่าฝ่ายรัฐบาลคงแพ้เพราะสร้างหายนะทางเศรษฐกิจไว้มากอัตราเงินเฟ้อสูงประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก สัญญาซื้อขายก๊าซเดิมกับแก๊สพรอมที่ชะงักไประหว่างบัลแกเรียกับรัสเซียกำลังจะหมดอายุลงในช่วงสิ้นปีนี้รัสเซียก็กดดันหนักโดยปล่อยให้ก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีม 1 เหลือ 20% และแจ้งปิดซ่อมบำรุงเป็นเวลา 3 วันปลายเดือนสิงหาคมนี้ทำให้บรรดายุโรปยิ่งวิตกกินไม่ได้นอนไม่หลับร้อนว่ารัสเซียจะแก้แค้นการคว่ำบาตรของ EU ที่ไม่เป็นมิตรทำให้บัลแกเรียถูกสหรัฐและ EU ลอยแพให้เผชิญวิกฤตขาดแคลนพลังงานจนหนักยากเกินที่จะทนอึดต่อไหวเนื่องจากบัลแกเรียเคยพึ่งพาก๊าซรัสเซียมากถึง 90% สุขสบายมาทั้งชีวิตไม่เคยลำบากยากแค้นขนาดนี้มาก่อน ล่าสุด นายรอสเซนฮิตตอฟ รัฐมนตรีพลังงานของบัลแกเรีย แถลงข่าวยอมรับว่าด้วยความต้องการของภาคธุรกิจและสหภาพแรงงานต่างๆในประเทศ จึงขอเปิดการเจรจากับ gazprom เพื่อขอให้ส่งก๊าซอีกครั้ง เราคงต้องหันกลับไปหารัสเซียแล้วในตอนนี้ และการเจรจาก็คงจะยากลำบากมาก ยังไม่ถึงฤดูหนาวเลย ยอมขอขมามอบกระเช้าใส่เงินรูเบิลให้รัสเซียเสียแล้ว และด้วยค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงเรื่อยๆ EU จึงมีแนวคิดให้ชาติสมาชิก 27 ชาติ ละทิ้งเงินยูโรกลับไปใช้เงินสกุลประจำชาติตนเองได้ แต่บัลแกเรียมีรายชื่อในบัญชีดำชาติไม่เป็นมิตรรัสเซีย และผิดเงื่อนไขชำระเงินก่อน การเจรจาอาจจะต้องนานสักหน่อย ราคาเดิมคงไม่ได้แล้ว อย่างน้อยๆก็ต้องอิงราคาตลาดโลกแพง 14 เท่า ถ้าเลิกคว่ำบาตรรัสเซีย แล้วหันไปคว่ำบาตรยูเครนแทน แบบนี้อาจเจรจากันลงตัวเร็วขึ้น สู้ต่อไปชนะเขินอายแน่นอน ขณะที่เพจโปรรัสเซีย Chinese and World News โดยผู้ที่ใช้ชื่อว่าโซโรสโพรเวียงโพสต์ระบุว่าบัลแกเรียปฏิเสธที่จะซื้อ LNG ของสหรัฐตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ รัฐบาลบัลแกเรียได้ตัดสินใจที่จะยอมรับเพียง 1 ใน 7 ของก๊าซเหลวที่ตกลงกันไว้กับบริษัทเชอร์นายของสหรัฐ แม้ว่าราคาจะต่ำกว่าที่เสนอในการซื้อขายก๊าซในยุโรปเกือบ 30 ยูโรก็ตาม ในเดือนมิถุนายน รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีคิริลเปตอฟได้เจรจาเรื่องการจัดหาเรือบรรทุกก๊าซเหลวจำนวน 7 ลำจากสหรัฐอเมริกา โดยได้รับความช่วยเหลือจากคณะกรรมาธิการยุโรป อุปทานก๊าซของสหรัฐจะเติมเต็มประมาณครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ขาดหายไปสำหรับบัลแกเรีย แต่รัฐบาลของเปตอฟถูกโค่นล้มด้วยคะแนนไม่ไว้วางใจ และการเลือกตั้งรัฐสภาในช่วงต้นจะมีขึ้นในวันที่ 2 ตุลาคม ทำให้เดี๋ยวนี้สะดุดลง โรเซนฮิสตอฟ รักษาการรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานอธิบายเมื่อวันศุกร์ว่าข้อเสนอ LNG ได้รับการปฏิเสธเนื่องจากต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจองช่อง LNG ในตุรกีและกรีซ ฮิสตอฟกล่าวว่าบัลแกเรียสามารถหาก๊าซได้แต่ราคาที่สูงเป็นปัญหามาก